แม่งอย่าให้เกินหนึ่งสองสามสี่ห้า หก อะไรก็ได้อะมึงอย่าตกหกแค่นั้นอะ ไป โอ้โห ก็สวัสดีทุกคนด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ก็มีกิจกรรมใหม่เข้ามานะเป็น RONOPOLY นะครับผม กิจกรรม ทอยเต๋า ดูของรางวัลก่อนแล้วกัน แฟร์นี่แม่งโกงทุกอันแล้วก็มีตัว cosmic ด้วยนะครับอันนี้ก็ดีนะตีแล้วลดเลือด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่ามันมี cap เรื่อง damage อยู่นะ cap damage อยู่หกร้อย เออกูติด curse <laughs> ควย อะไรวะเนี่ย โอ้ กูยังชอบเลยอะเด็เฮียท่านเลยแยกนี่คือไม่มีเฮียอะไรเลยนะเว้ยโอ้โหแล้วกูลง curse อีกแล้วแล้วมันเป็นส้นตีนเลยวะเนี่ยแม่งจะหมดไปครึ่งแล้วกูยังไม่ได้เฮียอะไรเลย กูมันไม่เหมาะกับการเล่นอะไรแบบนี้ละมั้ง ห้าไป โอ้โหข้ามไปอีก เย้ยโอ้โหแล้วติด curse เจ้า คุยเลยวะเนี่ยกูละอย่างชอบเลย อะไรมันจะซวยขนาดไหนวะ รอบนี้มีไหมเนี่ยโอ้โหเฮ้ยมีตรงนี้ว่ะ เราต้องหอยทากแล้วป่ะ หอยทากแล้วก็ทอยเต่าให้ไปลงเอาไหมไหนๆก็ไหนๆแล้ว ขออนุญาตใช้หอยทาก ไป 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 โอกาสหนึ่งสองสามสี่ห้าอันนี้แน่หนึ่งสองสามสามนะ สาม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ พุทธังอรนังธัมมังอรนังสังฆังอรัตนานังนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทโธพุทธังนะกันตังอรหังพุทโธนะโมพุทธายะไป เท้าสั้นไอแลนด์ เออ นี่มันเฮียอะไรกันเนี่ยควาย จะหาย นี่กูอุตส่าห์แวะมา ใช้ลูกเต๋า มึงได้ curse มึงบ้าแล้ว ไอ้เฮียกูใช้ของเล่นไปสองอันมึงได้ curse ให้กู แปลกๆแล้วแหละกิจกรรมเนี้ย ไม่น่าบอกกับกูแล้ว เฮ้ยมันยังให้โอกาสเฮ้ยมันให้โอกาสเราวะ มันให้โอกาสเราวะ ไปดิ ไป โอ้ลุ้นดีปะวะ เรามีโอกาสอีกร้อยกว่าเม็ด แม่งอย่าให้เกินหนึ่งสองสามสี่ห้า หก อะไรก็ได้อะมึงอย่าตกหกแค่นั้นอะ ไป โอ้โห โอ้มึงมันเกินไป มึงมันเกินไปเพื่อน มึงตกอะไรก็ได้เนี่ยมึงตกหนึ่งสองเออเดี๋ยวกูเอาหอยทากเดินเอาไอ้เหี้ยสามก็ได้สามกูไปลุ้นเกาะสี่ก็ได้กูลุ้น cover ห้าก็ได้กูลุ้นโพลิ่งทองมึงออกหก มึงเอากูจนสุด มึงมันเกินไป อะไรวะน่ะ โอ้โหเฮ้ยชักไม่สนุกแล้ววะกิจกรรมเนี้ย สุ่มมาสี่ร้อยโลเนี่ยนะครับ กูเจอก่อนเราอยู่รอบเดียวไอ้เหี้ยแล้วก็ซวยชิบหายไม่เป็นเหี้ยอะไรอย่างซวยเลย ได้มาสี่พันนะครับตรงนี้แล้วก็แลกของได้ชิ้นหนึ่ง สี่พันผมซัดขนขาวหมดเลย แล้วก็ถือว่าคุ้มอยู่แหละไอ้เหี้ยได้ขนขาวนึงขนาดนี้ ก็จริงๆก็เท่าทุนแหละอะถ้าถามผมนะ เท่าทุนอะ แอบมีน้ำตานิดๆเดี๋ยวการแม่งเกิดตรงกูเลย ชุดมันดีจริงนะ แต่เดี๋ยวมันก็มีมาอีก เฮ้ย ไอ้เหี้ย กาม เย็ดเค ไอ้เหี้ยกามตก ไอ้สัตว์ ยังมีพีใบแรกว่ะ เอาเรื่อง เหี้ยกามแตกกลาง stream เลย หลังจากที่ซวย <laughs> ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยหลังจากที่กูซวยจากกาชาไอ้สัตว์เหี้ยเค กูได้กามมาดิน้องไอ้หนุ่ม ตอนแพร่ กำลังใจมาเลยครับเนี่ยเหี้ยเอ้ยกูนึกว่ากูจะไม่ได้เหี้ยอะไรแล้วนี่สัตว์ ได้การ์ดบอสปลอบใจมาใบหนึ่งว่ะในความซวยก็ยังมีความดีอยู่บ้างนะครับ